Apple นะฮะล่าสุดครับนี่ครับประเทศเพื่อนบ้านของเรานะอินโดนีเซีย มีการแบนการขาย iPhone16 เหตุผลเพราะว่ามันมี requirement ของประเทศครับ บอกว่าถ้าสมาร์ทโฟนยักษ์ใหญ่อย่าง Apple จะมาขยายตลาดใน Southeast Asia จะต้องมีการ requirement นะครับ 40% of local content นะฮะคือคุณจะต้องมีผลิตอะไรต่างๆ อยู่ใน local อ่ะ 40% อาจจะผลิตใน Southeast Asia อะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นจุดเดียวกันอะไรเงี้ยแต่ว่า iPhone อ่ะนะมันก็ผลิตจีนหมดไง มันไม่มาผลิตที่นี่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยแบนนะฮะเพราะมันไม่ผ่านมาตรฐานที่เขาตั้งไว้ว่าคุณจะมาขายของในประเทศนี้คุณจะต้องมีผลิตในนี้อย่างน้อย 40%อะไรหรือผลิตในภูมิภาคนี้ 40%นะไม่มีก็แบนไปเลยนะครับก็ค่อนข้างใช้กฎที่รุนแรงอยู่พอสมควรนะฮะเพื่อนๆมีความเห็นยังไงกับเรื่องพวกนี้นะครับถ้าเราเป็นประชาชนในอินโดนีเซียไอ้ฝั่งหนึ่งก็อยากใช้ iPhone16 แต่พอโดนแบนก็จะอดใช้นะฮะคิดว่าทำแบบนี้ดีไหมนะฮะทำแบบเนี้ยตัดเลย <laughs> ถ้าประเทศไทยจะทำมั่งตัดเลยนะไม่เข้ามาคิดว่าดีไหมบางคนบอกว่าไม่มีปัญหาเพราะว่าใช้ค่ายอื่นอยู่แล้ว <laughs> บางคนบอกว่าไม่ได้ฉันจะต้องเปลี่ยนนะ iPhone16 <laughs> อ่ะประมาณนี้